พาเมลไดมาเตี้ยขาวสลัดมาเลยเออมันเป็นผักน <that> ้าเขาเคยมาน้าเขาเคยมาอันมะส่องเบิ ah ้งเออมันตายตะเกาเ ปลาลูกมาสมบนผักพื้นมอบาลานเพือ่อนกอาจจะจสยกูบป,ไป,ไปัปไปลาเดียลูกเหนเลยปลาอยู่ในแม่เด้ลูกเดยยานเด้อ ดีดีดดีมันนั่ลุอ่าสบายดีเด้ออดีเอ้โอ้ยบริสุทธยังเป็คนเอ้ได้จอกเป๊ปซี่บริจอบแม่ัานแก้งม่อม่ก็ในมหายแม่เปยนห้แก่ังาอ้าวมาเด้อมาเด้องานแต่ลคนแขกเพิ่กำลังเข่าถูกปะ อันนี้ันคืนหนึ่งทามแล้วคืนหนึ่ง,ง, 1, าง,งาเจ็ดร้อยกับแปดร้อยเ้วจะรวมกันพันสี่ร้อยบามันงามมันตจิตนามทามให้แล้วหายของใจเลยเข่า,าออแล้วมปนสิบเอ็ดโมงเฮ้ยบ่ายสองโมงออกสิบเอ็ดโมง